สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้นะครับวันลอยกระทงนะสืบสานประเพณีลอยกระทงนะครับของเรานะร่วมกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาไปมาชมในส่วนของตัวรถ <laughs> นี่นะครับรถตัวนี้เลยนะในส่วนของตัวสี่ประตูรุ่น เอส ดี เอ ไปลอยกระทงไม่มีหลงทางแน่นอนเพราะว่ารุ่นนี้มีระบบนำทาง จี พี เอส เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้อย่างแม่นยำไปไหนไปใกล้ไปไกลไม่มีหลงวันลอยกระทงไม่หลงทางแต่ไม่มีคู่มาอยู่กับพี่ไม่มีคู่มาหาพี่ไม่เอาดีกว่า <laughs> โอเค ในส่วนของวันนี้นะครับวันลอยกระทงนะครับก็นะครับขอให้ทุกคนนะไปลอยกระทงนะครับนะแล้วก็ในส่วนของการเขาเรียกว่าอะไรนะครับขอขมาขอขมาในส่วนของแม่น้ำหรือว่าพระแม่คงคานะในสิ่งที่ทำไม่ดีเกี่ยวกับปีที่ผ่านมานะครับวันลอยกระทงนี้นะครับก็ขอให้สิ่งไม่ดีนะครับลอยไปกับกระแสน้ำนะครับแล้วก็เอานำสิ่งดีๆกลับมานะครับหาทุกคนนะครับหาเพื่อนหาพี่หาน้องหาครอบครัวหาลูกค้านะครับทุกคนขอให้ลูกค้าทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความสมหวังนะวันนี้วันลอยกระทงก็ขอเข้ามาพระแม่คงคากันนะครับแล้วพบกันนะครับในส่วนของโปรโมชั่นดีๆกับเราอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์สวัสดีครับ